รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราอยู่กับท่าน อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ รองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ วันนี้เราหักมุมมาฟังมุมดีๆ ที่ โอกาสที่สหรัฐกับจีนจะจับมือกันร่วมมือกันในเชิงสร้างสรรค์ยังคงมีอยู่ แต่จะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรใครจะเป็นตัวเชื่อมสำคัญสักครู่กลับมาติดตามเรื่องนี้ครับ
Top U S and Chinese officials have met face-to-face for the first time since President Joe Biden took office. The customary diplomatic pleasantries.
ครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์เลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับจีนสหรัฐก็คงอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในเชิงสร้างสรรค์บ้างนะฮะนอกจากเรียกว่า
ครับ
ไม่ค่อยลงรอยกันนะนะเท่าที่เราเห็นปรากฏเป็นภาพข่าวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อืม
แล้วจะต้องจำเป็นจะต้องอาศัยใครเป็นตัวเชื่อมที่ให้เกิด สิ่งดีๆเหล่านี้ขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐครับ
อ๋อครับ คือผมคิดว่าขณะนี้เวลาเราวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่าง สหรัฐสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ย ต้องแยกแยะ ระหว่างเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเช่นเรื่องการเมืองความมั่นคง
อืม อ่า
นะถ้าเราแยกแยะออกมาแล้วก็จะทำให้เราวิเคราะห์ได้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 เป็นระบบแล้วก็ง่ายขึ้น
ชัดเจน ถ้าเรื่องการบ้านความการเมืองความมั่นคงก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปนะ
เพราะมันจะต้องต้องว่าไม่ยอมยอมไม่ได้ทั้งคู่อ่ะว่ากันเถอะ
อ่าแล้วมีจุดไหนที่พอที่จะพูดคุยกันได้
อ่า
นะ อ่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นตัวแปรที่น่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกันได้
อ่า
มากเอ่อแล้วก็ง่ายกว่าเรื่องอื่น
ครับ
คำถามก็ว่าขณะนี้ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยอะไรคือความกังวลห่วงใยของ ของสหรัฐโดยอย่างยิ่งความกังวลห่วงใยของประธานาธิบดีโจไบเดนนี่นะฮะ
ครับ
นะครับผมเชื่อมีอยู่สองสามเรื่อง
อืม
ซึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องที่เป็นปัจจัยคุกคามเศรษฐกิจของอเมริกา
เออ
เรื่องแรกก็คือปัญหาเรื่องสภาวะเงินเฟ้อ
เออ
นะซึ่งอันเนี้ยผมว่าขณะนี้กังวลกัน ทั่วทั้งอเมริกาและอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นเฟด
ตอนนี้ INFLATION เท่าไหร่ฮะ
ธนาคารกลาง INFLATION ปีนี้คาดว่าจะสูงถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค
ซึ่งถือว่าสูงมากปกติแล้วเป้ามันอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งแต่ก่อนมันก็จะไม่ถึงอะนะฮะ
ครับครับ ครับครับ
และในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งซึ่งก็เรียกว่าน่าตกใจมากนะฮะ
ครับ
ทำไมอเมริกาจึงกลัวเงินเฟ้อครับ
อืม
ก็เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นแล้วเฟด หรือว่าธนาคารกลางต้องปรับดอกเบี้ยขึ้น
อืม
ต้องลด คิว อี ไงฮะ
อืม
นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเผื่ออเมริกาเนี่ยต้องปรับดอกเบี้ยนโยบายขึ้นซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ศูนย์หรือว่าใกล้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องลดลดการทำ คิว อี ลงซึ่งตอนนี้ยังมีการทำ
อืม
คิว อี ถึงเดือนละแสนสองหมื่นล้านเหรียญสหรัฐเพื่อมาไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลซื้อไอ้ตราสารหนี้ของภาคเอกชน
อืม อืม
เช่นบรรดาพวกไอ้ตราสารที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่เราเรียกว่าเป็น mortgage backed security อะไรทั้งหลายนี่นะฮะนะ
อืมอืม
นะครับฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะต้องปรับดอกเบี้ยขึ้นเพื่อคุมเงินเฟ้อก่อนที่มันจะเลยเถิด
อืม
นะซึ่งขณะนี้น่าเป็นห่วงมากว่ามันมีโอกาสจะเลยเถิดไหมนะ ฉะนั้นไอ้ตัวแปรตัวนี้ เป็นตัวแปรตัวแรกที่น่าจะเป็นตัวแปรที่ คุกคามต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของอเมริกา
อืมอืม
ทั้งทั้งที่เสียภาพทั้งทั้งที่แนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาขณะนี้มันก็ไปได้ค่อนข้างดีนะฮะ
อืม
เพราะว่ามีการคาดการณ์กันว่า จี ดี พี ปีนี้จะโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอปีที่แล้วมันติดลบไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะปีนี้มันก็คงจะ
ครับ อืม
พุ่งทะยานขึ้นมาละเพราะอะไรครับเพราะว่าสามารถ
cover ปีที่แล้วด้วยถ้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม
อ่าใช่ใช่อ่าแล้วก็สามารถควบคุมโควิดได้
อ่าอ่า อืม
ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมากนะฮะจากติดกันติดเชื้อกัน
ครับครับ
<laughs> วันหนึ่ง สองสามแสนคนนี่นะฮะตอนนี้เหลือตั้งหมื่นกว่าคน
แต่นี่เหลือหมื่นกว่าคน อ่า
นะแล้วก็เสียชีวิต
ลดเขาเรียกว่าลดลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กัน
ใช่เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะ
อ่า อ่าเชิญนะอาจารย์ครับ
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงสามร้อยคน
อืมอืม
นะจากที่เสียชีวิตกัน สามสี่พัน คนต่อวัน
ครับ ครับ
หรือว่าประมาณ สามพัน บวกลบเนี่ยนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คาดว่าในตั้งแต่ซัมเมอร์เนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจก็คงจะพุ่งทะยาน
อืม
แล้วมีโอกาสที่จะ overheat ได้
อืม
นะฮะฉะนั้นพอมันพุ่งทะยานขึ้นมาท่ามกลางเลยครับท่ามกลางราคาสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพลังงานอลูมิเนียมทองแดงทุกตัวมันพุ่งทะยานเป็นเท่าๆตัว
อืมอืม
หลายๆตัวเนี่ยพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะชิปคอมพิวเตอร์พุ่งขึ้นเป็นเป็นเท่าๆตัวนะหายากด้วยใช่ไหมฮะในขณะนี้นะฮะ
พอ demand มันขึ้น supply ก็เออ
มันก็จะเกิดสิ่งที่
เขาเรียกว่า demand ขึ้น cost มันก็ push
ใช่
อ่าอ่า
คือตรงเนี้ย
ราคาก็ up ขึ้นอ่า
มันจะมีโอกาสเกิดทั้ง cost push inflation และ demand pull inflation พร้อมกัน
ครับครับครับ
cost push inflation ก็คือ
อ่าฮะ
เงินเฟ้อที่เกิดจากการผลักดันของต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ทำไมต้นทุนมันเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆรวมทั้งราคาพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก
ครับ
นะ ครับฉะนั้นเมื่อมันเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ย
อืม
ขยายตัว
อ่า
ซึ่งปกติแล้วผู้ประกอบการก็ยอมกล้ำกลืนรับต้นทุนนั่นเอง
ครับ
เพราะว่าถ้าขึ้นราคาสินค้าแล้วมันไม่มีคนซื้อไงแต่ทีนี้ทีนี้มันไม่ใช่อ่ะ
อ่า อ่า
ตอนนี้มันพร้อมที่จะมีการจ่ายสินค้าราคาที่แพงขึ้น
ครับ ครับ
โดยผู้บริโภคชาวอเมริกัน
ครับ
เพราะว่าอะไรครับทั้งเศรษฐกิจฟื้นตัวค่าจ้างแรงงานก็เพิ่มขึ้นการจ้างงานก็ดีขึ้นเศรษฐกิจมันดีขึ้น
ความต้องการมันขึ้น demand มันขึ้นอืม อืม เออ
และข้อสำคัญก็คือทั้งทรัมป์ทั้งโจไบเดนแจกเงินไปเท่าไหร่ครับกี่รอบใช่ไหมฮะ
เอออืมโอเค
ฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้น
อ่าโอเค
และถ้าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นแล้วมันต่อเนื่องยาวนาน
ครับ
พอคิดว่าเงินเฟ้อครั้งนี้ถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยหลายคนยังคาดว่ามองโลกในแง่ดีนะว่ามันไม่น่าที่จะขึ้นยาวนานหรอก
อืม ครับ
แต่บางบางคนก็ไม่เชื่อ
เออ
ก็บอกเอ๊ะตอนนี้เนี่ยราคาสินค้า commodity ทั้งหลายเนี่ย ที่มันมีโอกาสที่จะขึ้นยาวนานเพราะอะไรครับเพราะว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนในบ่อในบ่อน้ำมันใหม่ๆการลงทุนในเหมืองใหม่ๆที่เกี่ยวกับเหมืองไอ้ไอ้ทองแดงเหมืองอลูมิเนียม
อืม อืม
อะไรทั้งหลายเนี่ยที่เกี่ยวพันกับเรื่องสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย
อืม
มีน้อยมาก
อืม
นะก็คือแทบไม่มีการลงทุนเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับ
มันก็ทำให้ supply มันน้อยอยู่แล้ว
อืม
นะทำไมมันลงทุนน้อยครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาพวกนี้มันไม่ค่อยดี
อืม
และข้อสำคัญก็คือว่าไอ้น้ำมันเนี่ย
อืม
มันถูก disrupt ได้ง่ายเพราะตอนนี้มันก็เริ่มมาหาพลังงานทดแทนอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาไอ้
ครับ ครับ
climate change อะไรทั้งหลายใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นมันก็เลยทำให้ทำให้ทำให้ supply เนี่ยมันก็จะหายไปค่อนข้างมากละ
อืม
และยังมีความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับอิหร่าน
อืม
นะที่ทำให้น้ำมันมันยิ่งหายไปอีกเพราะเพราะว่าอิหร่านถูก sanction ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะนะ
ครับ
ฉะนั้นไอ้ตัวแปรตัวนี้มันก็ทำให้โอกาสที่จะเกิดไอ้เงินเฟ้อที่เกิดจากการผลักดันของต้นทุนซึ่งเป็นเงินเฟ้อจากฝั่งของอุปทานเนี่ยหรือว่า supply side เนี่ยได้ง่ายแต่ว่าเมื่อมันขึ้นแล้วเนี่ยผู้ผู้ประกอบการผู้ผลิตมันจะผลักให้แก่ผู้บริโภคทันที เพราะเขารู้ไงว่าผลักไปแล้วผู้บริโภคมีอำนาจซื้อไง
อืม เออ
นะแล้วเงินเฟ้อมันก็จะเพิ่มขึ้นละ
พูดง่ายของแพงเท่าไหร่เขาคนมีกำลังซื้อ
ใช่
แล้วต้องการมันก็ขายได้
นะและอาจจะยืดเยื้อยาวนานหลายๆเป็นปีๆด้วยนะฮะ
อ่าอืม แล้วอาจจะเป็นว่าภาษามัน
ฉะนั้นพอไปยีปั๊บ
stagnant มันมันมันอัดมานานมันอั้นมานานอั้นมานาน
ใช่ อ่านมานาน ใช่ใช่ ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงฮะมันก็เลยทำให้มีการมองต่อว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเฟดยังไงก็ต้องปรับดอกเบี้ยขึ้น
อืม
พอเพียงแค่ทำท่าว่ามีการออกมาหินหินว่าจะปรับดอกเบี้ยขึ้น หุ้นเป็นไงครับ
อืม
ร่วงกันเหมือนนกปีกหักเลย
อืม
นะในช่วงช่วงช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยนะฮะ
ครับ
คำถามว่าเอ๊ะถ้าจะบริหารเงินเฟ้อให้มันเฟ้อน้อยลงเนี่ยต้องทำยังไง
เออ
อเมริกาก็ต้องคุยกับจีนเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะอะไรครับเพราะจีนเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของอเมริกา
เออ
ส่งสินค้าไปขายอเมริกาประมาณสักห้าแสนล้านเหรียญเท่านี้
อาจจะพึ่งพาภาคการผลิตจากจีนอีก
นะ ใช่ใช่
อืมอืม
และถ้าสินค้าที่ จีนส่งไปขายอเมริกาเนี่ย
อืม
ยังถูกเก็บภาษีอยู่อยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถามว่ามันยิ่งยิ่งเพิ่ม กระพือไฟเงินเฟ้อไหม
อืม
ในเมื่อในเมื่อยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่บวกเข้าไปกับไอ้ราคาสินค้าที่คุณไปเก็บภาษีเขาเนี่ย
มันก็มันก็คือ INFLATION ที่เพิ่มมาแหละ
ผู้นำเข้ามันผลักภาระให้ผู้บริโภคแน่นอน
แน่นอน
เพราะมันเห็นว่ามีอำนาจซื้อไง
คือราคาสินค้ามันขึ้นอ่ะ
อ่าครับ
มันก็มีปัญหากับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ย
INFLATION
ใช่
ภาวะเงินเฟ้อ
ฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจที่ตอนหลังเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการ
อ้าวอาจจะต้องปรับเพดานภาษีใหม่ด้วย import tax อะ
ใช่ ใช่ แต่คำถามว่าโจไบเดนจะอธิบายต่อต่อคนที่ไม่ชอบจีนยังไง
เออ
หรือว่าอธิบายต่อรีพับลิกันนะที่ที่เพราะว่าทั้งดิโมแครตทั้งเรียกว่าสสสวสองพรรคเนี่ยมันก็มีปัญหากับจีนทั้งสิ้น ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยเออฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเยลเลนรัฐมนตรีคลังของอเมริกาเนี่ย
อืม เจเนเจลัน
เยลเลนเนี่ยจึงเริ่มพูดกับรองนายกรัฐมนตรีของจีน
อืม อ่า
เริ่มเริ่มเริ่มต่อสายคุยกันนะ
อ่า
นะแล้วก็แคทเธอรีนใต้ซึ่งเป็น ยู เอส ที อาร์ ผู้แทนการค้าอเมริกาเนี่ยก็เริ่มที่จะออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาให้ความเห็นต่อสื่อว่าต้องการพูดคุยกับจีน
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าฉะนั้นเรื่องนี้คือข้อดีข้อดีข้อแรกแหละ
นี่ เพราะนี่อาจารย์ฮะที่เราเคยพูดเสมอว่าการย้ายฐานการผลิตของจีน
นะ อืม อืม
ในสมัยทรัมป์กลับมาที่อเมริกานี่
ครับ
มันจะสร้างปัญหามากกว่าที่จะได้นะ
ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วกลับกลายสพอไบเดนมองเห็นนี่อาจจะต้อง ฐานการผลิตอาจจะไม่ถูกย้ายนะ
ใช่
มันจะต้องกลับไปที่เดิมเพราะว่า
แล้ว อืม
เพราะ labor intensive ในอเมริกามันแพงมาก
ใช่
นะมันไม่มีทางที่จะทำให้ราคาสินค้าในประเทศสหรัฐเนี่ยถูกเท่ากับนำเข้าจากจีนมา
เมื่อเมื่อเมื่อไม่เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยจีนปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำที่แพงที่สุดก็คือนิวยอร์ก
อืม อืม อืม
ค่าจ้างขั้นต่ำชั่วโมงละยี่สิบสามหยวน
อืม
คิดเป็นดอลลาร์เดี๋ยวตกประมาณสักสามเหรียญกว่า
อืม
ของอเมริกาขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมันสิบห้าเหรียญต่อชั่วโมงอ่ะ
ก็นั่นเลยมันจะไปทำมันจะเป็นได้ไง
แล้วแล้วมันจะไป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 เทียบกันเองอ่ะมันห่างกันตั้ง
มัน มันไม่มีทางเลย
จีนปรับขึ้นแล้วมันยังห่างกว่าตั้งสี่ห้าเท่าอ่ะยังยัง
ครับ
อเมริกายังสูงกว่าตั้งสี่ห้าเท่าอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยผมว่าโจไบเดนเองเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะ
มองเห็น
จะเชื่อเขาค่อนข้างจะจะอินทรีย์แก่กล้าทางการเมืองอ่ะ
อ่า
นะครับฉะนั้นมองเรื่องนี้ต่างแล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้
อืม
ที่ที่ที่ทำให้การพูดคุยกันในเรื่องของไอ้สงครามการค้าเนี่ย
อืม
นะคงจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นี่คือเรื่องแรกแหละที่ที่ที่อเมริกาเป็นห่วงเรื่องที่สองเลยครับ
อ่า ต้องแก้ INFLATION เรื่องนี้เรื่องที่สองต่อ
เรื่องที่สองก็คือปัญหาของไอ้ bond yield มันเพิ่มขึ้นมาก
เออ
ก็คือราคาบอนด์มันตก
อืม
นะ แล้วคุณยังต้องปั๊มบอนด์ออกมาขายกี่รอบ ภายใต้
อืม
American Rescue Plan
อืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญที่ออกไปแล้ว
กู้เงิน กู้เงินจากภาคประชาชนนั่นแหละอืม
American American Family Plan
อืม
อีกเกือบสองล้านล้านเหรียญ
อืม
American American Job Plan หรือว่า American Infrastructure Plan
พวกนี้ผ่านสภาหมดยังผ่านคอนเกรสหมดยัง
อ่า พวกนี้ยังไม่ผ่าน
เห็นยังเถียงกันไม่วุ่นเลยหลายหลายเรื่อง
อ่าแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าโจไบเดนต้องการผลักดันออกมาอย่างมากนะแล้วก็คงพยายามสุดฤทธิ์อ่ะ
ท้ายสุดต้องออกมา อืม ครับ
นะฉะนั้นถ้าจะผลักดันออกมาก็หมายความว่าคุณจะต้องกู้เพิ่มขึ้น
อืม
อย่างแน่นอน
อ่า
ฉะนั้นเมื่อกู้เพิ่มขึ้นก็ออกพันธบัตรออกมาขายเนี่ย
อ่า
bond yield มันยิ่งร่วงไปครับ
โยกดิ
เพราะว่าราคาบอนด์มันจะมันจะตกไง
แน่นอน
นะครับราคาบอนด์มันตก bond yield มันก็เพิ่มขึ้น เมื่อ bond yield มันเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยก็เท่ากับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับฉะนั้นเพื่อทำให้ bond yield เนี่ยมันไม่ตกมากเกินไปหมายถึงราคาบอลยังยังยังดีอยู่พอสมควรเนี่ย
อืม ครับ
คุณต้องหาคนมาช่วยกันซื้อไง
เออ
แล้วถามว่า
ไปพึ่งจีนถึงสิ
แหล่งที่มันจะซื้อได้มากเนี่ยมันก็ ชาติในโลกเนี่ยมันก็มีอเมริกากับญี่ปุ่นน่ะ ที่เรียกว่ายังมีเงินเงินอยู่ในทุนสำรองมหาศาลเลย
เออ
อ่าถ้าเผื่อเขาจะเขาเขาจะยินดีซื้อนะฮะเหมือนครั้งหนึ่งในสมัยบารักโอบามาก็ก็ก็เคยไปขอร้องจีนมาแล้ว
เพราะ ครับ เพราะจีนในในสมัยทรัมป์เนี่ย เอ่อยกหมายถึงว่าขายบอลเนี่ยเอาไปสร้างทางให้กับมามาเอ่อ สร้างพันธมิตรมากมายในยุโรปที่เชื่อมโยงทั้งโลกเนี่ย
ครับ อ่า
ดึงจากเงินที่ถือบอลสหรัฐอยู่ ออกไปมากพอสมควรทีเดียวน่าจะกว่า
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ่า
อันนี้อาจจะต้องเป็นว่าสหรัฐอาจจะต้องขอร้องให้มันกลับมาซื้อบอลสหรัฐเพิ่มขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่
เพราะเงินในจีนเนี่ยผมว่าตอนนี้ reserve มากที่สุดแล้วนะ
ใช่นะ
ใช่ไหมอาจารย์นะ
และข้อสำคัญนี่นะถ้าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเป้าหมายอันหนึ่งคืออะไรไหม
อืม อืม
ก็คือเพื่อไล่เงินออกจากตลาดหุ้นมาซื้อบอนด์
อืมอืม
ฉะนั้นสองตัวนี้คือการบ้านข้อใหญ่มากของโจไบเดน ว่าคุณจะบริหารจัดการเรื่องของเงินเฟ้ออย่างไรบริหารเรื่องของ
อืม
bond yield อย่างไร
อืม
นะซึ่งสองตัวนี้จะทำให้โจไบเดนจะต้องบริหารความ สัมพันธ์ระหว่างประเทศกับมหาอำนาจเนี่ย
ครับ
นะครับซึ่งเขามี ยังมีเงินเหลืออยู่เยอะๆเนี่ย
ครับ
นะอย่างจีนเนี่ยทุนสำรองมันจะต้องสอง สามจุดสองกว่าล้านล้านเหรียญสหรัฐที่มีอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ เยอะมากที่สุดอืม
นะฮะ นะครับ แล้วก็ถือบอลถึงแม้จะถือบอลอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเหรียญเนี่ย
ครับ
มันก็ยังแค่หนึ่งในสามของไอ้ทุนสำรองต่างต่างต่างประเทศที่จีนมีอยู่เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
อ่านี่คือเทียบง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ
อ่าญี่ปุ่นก็มีเยอะนะฮะ
ครับ
ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไงทำไงให้เงินเหล่านี้ ไหลไปซื้อบอลในอเมริกาเพิ่มมากขึ้น
อืม
ด้วยนโยบายของการออกบอลมาขายเพื่อเอาเงินไปใช้ในนโยในนโยบายของโจไบเดนใช่
อ่ะทีนี้เรื่องที่สามเรื่องอะไรฮะ
ก็คือผมว่าเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เศรษฐกิจโดยตรงนะฮะที่เป็น non economic affair เนี่ยนะฮะ ก็คือผมคิดว่าทางฝ่ายทีมของไบเดนเองคงต้องการคุยกับเกาหลีเหนือ กิมยองอึนเนี่ยนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์เคยสร้างผลงานอย่างมากในการคุยกับกิมจองอึนนะครับคุยต้องต้องหลายครั้งนะฮะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่น่าแปลกใจตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาหลังจากที่โจไบเดนขึ้นดำรงตำแหน่งได้ปั๊บเดียวนะฮะนะไม่กี่อาทิตย์เนี่ย ก็ได้มีการติดต่อไปที่ทางเกาหลีเหนือนะฮะติดต่อไปที่ผู้นำบอกบอกอยากจะเจรจาพูดคุยกัน
เออ
ว่าด้วยไอ้เรื่องการลดนิวเคลียร์เรื่องอะไรดี denuclearization อะไรก็แล้วแล้วแต่เนี่ยเกาหลีเหนือไม่ตอบเลย
อืม เออเพราะฉะนั้น ที่สหรัฐอาจจะต้องง้อจีนกันหลายเรื่องด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเกาหลีเหนือเนี่ย
เพราะอะไรครับเพราะตัววันนี้ ก็มีสองชาติที่เกาหลี
ที่เกาหลีเหนือยอมคุยด้วยอืม
เกาหลีเหนือที่ ที่เขาฟังอยู่ ก็คือจีนกับรัสเซีย
เออ
ใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าต้องการที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยนะฮะเพื่อนำไปสู่การสร้างบรรยากาศ
เจรจาที่ดีเออ
ด้านบวกเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อืมอืม
เพราะเราต้องไม่ลืมว่าอีกปีกว่าๆมันจะ เป็นมีการเลือกตั้งกลางเทอมในอเมริกาแล้ว
อืม
ไอ้ปลายปีหน้านี้นะฮะ
อ๋อ mid midterm midterm election
midterm election เนี่ยนะฮะครับฉะนั้นเมื่อปีแล้วเนี่ย
พวกสสสวเหมือนกัน
ครับผมเชื่อเลยว่าต่อไปนี้นโยบายของโจไบเดนก็คืออะไรครับก็คือเคาน์เตอร์โดนัลด์ทรัมป์เต็มที่
อื
เพราะโดนัลด์ทรัมป์ยังมีอิทธิพลมากในพรรครีพับลิกัน
เออ
แล้วมีโอกาสจะกลับมาสมัครประธานาธิบดีในสมัยหน้าด้วยซ้ำไปแบบที่มองดู
เออ แต่เรื่อง impeachment นี่เงียบไปแล้วนะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามอย่างยิ่งเลยนะ
ครับ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ดูแล้วอเมริกา จะต้องง้อจีนหลายเรื่องละดูท่าทาง
ก็ก็คงต้องต้องต้องคุยกัน
ต้องคุยกัน
นะแต่ว่ามันก็ต้องแน่นอนแหละด้านหนึ่งก็คืออะไรครับ
แต่แต่ก็ศักดิ์ศรีต้องเท่ากันอ่ะ
นะ นะ
แต่ว่าในเชิง
คือมันจะมีขบวนการพูดพูดพูดภาษา
เรียก ผ่อนปรนผ่อนปรนผ่อนคลาย
พูดภาษาชาวบ้านนะครับ คือบางช่วงก็เขกหัวบางช่วงก็เกาหลังสลับกันไปนะ
เกาหลังเอาเอาแค่รูปหลังพอไหมอาจารย์
นะฮะ อ่าครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับแต่เป็นเรื่องสำคัญนะที่โอกาสทางเศรษฐกิจเท่านั้นที่จะทำให้ สหรัฐและจีนหันมาคุยกันได้ เพราะว่าโจไบเดนยังกังวลอยู่หลายเรื่อง สมัยโดนัลด์ทรัมป์ก็ฝากฝีมือไว้เยอะ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ INFLATION เรื่องของ government bond และเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีนะครับ และแน่นอน คนสำคัญที่จะพูดคุยกับเกาหลีเหนือได้ ก็มีมีสองประเทศที่เกาหลีเหนือ คบแล้วก็ให้เรียกว่าให้ความสำคัญให้น้ำหนักก็คือจีนกับรัสเซีย เพราะนั้นเป็นเรื่องที่ ถ้าสหรัฐจะพูดคุยกับจีนกับเกาหลีเหนือได้เนี่ยแน่นอนคงไม่หนีสองประเทศนี้ที่จะต้อง ขอความร่วมมือนะครับ วันนี้ หมุนตามโลกลาไปแล้วครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธียอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมอย่าลืมนะครับดูช่องห้ากดหนึ่งครับ และดูย้อนหลังเราได้ทาง Merit Fan Page นะครับ Merit TV ทั้งทาง Facebook และ YouTube ครับ นะครับ ท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำถูกต้อง และจากการจากผู้วิเคราะห์ที่ มีประสบการณ์สูงนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไม่มีวิกฤตก็ไม่มีโอกาส ไม่มีความทุกข์ ก็ไม่มีแรงบันดาลใจค้นหา หนทางออกจากทุกข์ ก็เชื่อเหลือเกินว่าเราทั้งหลายที่กำลังเจอความทุกข์ล้อมหน้าล้อมหลังเพราะมหันตภัยโควิด สิบเก้า อยู่ ตอนนี้จะมีขวัญมีกำลังใจที่ดีขึ้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่สามารถเอาชนะวิกฤตที่อยู่ตรงหน้าได้ทันทีทันใดเพราะมันเป็นวิกฤตที่ใหญ่ และ มันเป็นวิกฤตระดับโลกแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนทัศนคติของเรา เปลี่ยนวิธีที่เราจะดำรงชีวิต ทัศนคติของเรา สำคัญมาก เช่นถ้าเรามองว่าความทุกข์มันเป็นโอกาส วิกฤตมันเป็นโอกาส ปัญหามันเป็นที่มาของปัญญาเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้ชีวิต วิกฤตต่างๆความทุกข์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น เราสามารถรู้สึกดีกับมันได้ แต่เราต้องเผชิญกับมันอย่างคนที่มีปัญญาจริงๆไม่ใช่ไปรู้สึกดีกับความทุกข์แบบคนโง่ไฟกำลังไหม้บ้านอยู่แล้วไปยืนชมแสงไฟ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไฟก็จะไหม้จนลามมาถึงตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในการเผชิญความทุกข์ต้องอย่าไปเผชิญความทุกข์แบบโรแมนติก อย่าไปเผชิญทุกข์แบบคนที่อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แต่ต้องมองความทุกข์ด้วยปัญญาที่เห็นทุกข์ตามความเป็นจริง และตระหนักรู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นมาเนี่ยต้องเอาปัญญาจากมันให้ได้ เหมือนตัวอย่างที่เราเล่ามาแล้วว่าแต่ละคนน่ะเขาเอาความทุกข์มาเป็นแรงบันดาลใจให้สู้ชีวิตเอาความทุกข์มาเป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งคำถามว่าจะหนีทุกข์ได้อย่างไร ถ้าเราเรียนรู้จากความทุกข์เราจะหนีทุกข์ได้อย่างแน่นอนในวันใดวันหนึ่งเหมือนที่พระพุทธองค์ทรงทำให้เราดูจนประสบความสำเร็จเมื่อบุคคลสำคัญสำคัญหลายคนในโลกที่สร้างเนื้อสร้างตัวจนสำเร็จก็เพราะว่าชีวิตเต็มไปด้วยปัญหาฉะนั้นขอย้ำตรงนี้ว่าเราแก้วิกฤตใหญ่ไม่ได้ เราแก้ทัศนคติของเราได้ เราแก้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเราได้ นาทีนี้ให้กลับมาหาธรรมะของพระพุทธเจ้า จากอยู่หรูกินหรู นะอยู่ดีกินดีมาปรับใหม่นะมาอยู่ง่ายกินง่าย อยู่พอดีกินพอดีมีชีวิตที่ดี นี่แหละคือ วิธีที่เราจะอยู่ท่ามกลางวิกฤตได้อย่างร่มเย็นแล้วก็เป็นสุขก็ขอให้กำลังใจทุกคนสู้ชีวิตกันไปตราบใดที่หัวใจยังเต้น อย่าเพิ่งถอดใจ ตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ให้เตือนตัวเองเอาไว้ว่าตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่การเริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้ทุกเมื่อขอเจริญพร
โครงการ Restart Thailand นวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของปตท.จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กลุ่มปตท.พร้อมเคียงข้างคนไทย ร่วมสร้างงาน สร้างรายได้ และสร้างทักษะอาชีพ ตลอดจนขยายการดำเนินธุรกิจและโครงการก่อสร้างต่างๆ ในหลายพื้นที่ เพื่อสนับสนุนการจ้างแรงงาน พนักงาน และนักศึกษาจบใหม่ ระดับปวช ถึงปริญญาตรี ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ รวมกว่า สองหมื่นห้าพัน อัตรา ผ่านโครงการ Restart Thailand รวมพลังสร้างรอยยิ้มให้คนไทย โดยนักศึกษาจบใหม่ระดับ ปวช ถึงปริญญาตรี ที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือก และมีภูมิลำเนาในพื้นที่ปฏิบัติงานของตน จำนวน หนึ่งพันหกร้อย อัตรา จะได้รับการอบรมเพื่อเสริมทักษะความรู้ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานที่รับผิดชอบ โครงการพัฒนาสังคมสามด้านได้แก่งานผู้ช่วยสอนเพื่อช่วยสนับสนุนงานสอนวิชาสามัญพื้นฐาน สนับสนุนงานเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ประเทศ ตลอดจนงานนักพัฒนาชุมชนผ่านโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท. สนับสนุนงานด้าน Smart Farming การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีของกลุ่มปตท.มุ่งเน้นการพัฒนาโดยใช้พลังงานชุมชน มาบริหารจัดการกระบวนการผลิต และการเพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพตามมาตรฐานและงานด้าน Smart Marketing การพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ ส่งเสริมการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ สนับสนุนช่องทางการขายสินค้าชุมชนทางสื่อออนไลน์ และการบริการที่สอดคล้องกับรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ โดยการสรรหาผลิตภัณฑ์บริการและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีเอกลักษณ์ในแต่ละพื้นที่มายกระดับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาธุรกิจที่ยั่งยืนและมั่นคง กลุ่มปตท.ยังคงยืนหยัดและเคียงข้างคนไทย โดยขอเป็นอีกหนึ่งพลังสนับสนุนการสร้างโอกาส สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนรุ่นใหม่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สังคม และทุกคนในประเทศ ให้สามารถก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน กลุ่มปตท.ขอเป็นกำลังใจและเคียงข้างสังคมไทยโดยลมหายใจเดียวกัน